สวัสดีครับ ผมนายเดมอน วันนี้ก็มาอยู่กับเกมมือถือเปิดใหม่นั่นก็คือ Soul Tide ที่เพิ่งเปิดเมื่อ 8 กุมภาที่ผ่านมาครับ ก่อนจะไปต่อนะครับ ผมต้องบอกก่อนว่าเกมนี้ยังไม่มีในร้านค้าไทย ถ้าใครอยากจะลองเล่นนะครับ ต้องโหลด APK มาลงเอง ผมจะเอาลิงก์ไว้ที่ description นะครับเมื่อพร้อมแล้วก็มาดูกันเลยกับ Soul Tide Game Review Soul Tide นะครับเป็นเกมแนว RPG Dungeon ที่ให้เรารับบทเป็น Evoker นะครับทำสัญญากับดอ โดยดอที่ว่าจะทำหน้าที่ต่อสู้กับเหล่าแม่มดที่เป็นศัตรู ส่วน Evoker ก็เป็นเหมือนนักเชิดหุ่นนั่นเอง โดยเนื้อเรื่องคร่าวๆก็ประมาณนี้ครับ ต่อมาเรามาดูรูปแบบการเล่นกันบ้าง อย่างที่พูดไว้ข้างต้นครับ เกมเป็นแนว dungeon โดยเมื่อเริ่มภารกิจ ผู้เล่นต้องเลือกเส้นทางในการทำภารกิจให้สำเร็จ ถ้าสำรวจครบ 100%เราจะได้โบนัสรางวัลอีกด้วย ใน dungeon นะครับ นอกจากจะมีศัตรูแล้วยังมีกับดักและก็ปริศนาเล็กน้อยให้เราแก้เล่นๆ ส่วนศัตรูนะครับเห็นได้ชัดเจนในแผนที่เลย เพราะงั้นเราอาจจะเลือกเส้นทางอื่นก็ได้ หรือจะเข้าไปสู้กันแล้วแต่ครับ
こんな気の抜けたバカがいるなんて。
เพราะบางครั้งการเลือกเส้นทางอื่นก็ช่วยกำจัดศัตรูได้เหมือนกัน
了解。
ด้านการต่อสู้ของเกมบ้างครับ การต่อสู้ของเกมต้องบอกว่างานอาร์ตสวยครับ แต่ว่าการต่อสู้จะไม่หวือหวาเท่าไหร่เมื่อเทียบกับเกมอื่น โดยทีมของเรานะครับจะอยู่ส่วนล่างของหน้าจอและแสดงศัตรูให้อยู่ด้านหน้าของเรา แล้วก็ทางด้านซ้ายนะครับคือจอลำดับ turn ของเรา สำหรับตรงนี้เองนะครับก็เลยทำให้ผมขัดใจพอควรที่ว่าไม่ได้เห็นตัวละครของเราเลย แต่เมื่อเราใช้ไม้ตายครับเราก็จะยังได้เห็นฉาก cutscene โชว์เอฟเฟกต์ท่าไม้ตายให้เราดูอยู่ ซึ่งก็ทำออกมาได้สวยงามครับ
精一杯頑張ります。
ส่วนทางฝั่งศัตรูเองก็จะมีบอกครับว่าศัตรูแต่ละตัวแพ้อะไรบ้าง โดยจะแสดงเป็นดาวสีๆนะครับใต้ตัวศัตรู เช่น สีแดงก็คือแพ้ไฟ สีเงินก็คือแพ้ฟิสิกส์อะไรแบบนั้นครับ
ありゃ、悪い子だね。
แล้วก็มาส่วนของกาชากันบ้างครับ เรื่องปกติไปแล้ว เมื่อเป็นเกมมือถือก็ต้องมีกาชา โดยกาชาเกมนี้นะครับผมไม่ติดใจอะไรมาก ด้วยเหตุว่ากาชาเกมนี้สุ่มแค่ 3 อย่างก็คือดอนะครับที่เป็นตัวละครให้เราใช้ การ์ดสำหรับสวมใส่ให้กับดอ แล้วก็สุดท้ายคือพวกของจิปาถะ แต่ตัวดอเนี่ยนะครับมันไม่มีระดับอะไร คือทุกอย่างเนี่ยจะเริ่มด้วย 1 ดาวหมด เพราะงั้นการที่เราจะต้องกดให้ได้ตัว UR อะไรแบบนั้นจึงไม่มีครับ ทุกตัวมีความเก่งเฉพาะด้านในตัว โดยจะมีกำกับไว้ที่หน้าจอของตัวละครว่าตัวนี้รองรับตำแหน่งไหนบ้าง แล้วก็จะปลดเมื่อเลเวลตัวละครนั้นถึงระดับที่กำหนด โดยเลเวลของตัวละครนะครับจะไม่เกินเลเวลผู้เล่นครับ แล้วก็หลังจากที่เราได้ดอมาแล้วนะครับ เราก็จะได้ระบบที่เกี่ยวข้องกับดออีก เช่น ระบบความสัมพันธ์ที่เมื่อค่าความสัมพันธ์มากขึ้น เราจะได้ทราบเนื้อเรื่องเบื้องหลังของดอตัวนั้น แล้วก็แต่ละคนนะครับบอกเลยว่าไม่ธรรมดา เอาจริงๆนะครับผมว่าเกมนี้เน้นเรื่องความสัมพันธ์และเนื้อเรื่องมากกว่าระบบต่อสู้ซะอีก แล้วก็ยังมีระบบบ้านนะครับ ซึ่งเป็นระบบปกติของเกมแนวนี้ไปแล้ว สรุปนะครับเกม Soul Tide ถ้าใครชอบอ่านเนื้อเรื่องนะครับชอบความลึกของตัวละครแล้วก็งาน art สวยๆ ผมว่าเกมนี้นะครับตอบโจทย์มาก ผมเล่นแบบไม่ skip ยอมรับเลยว่าเนื้อเรื่องถูกปูมาดีมากครับ แล้วก็หากใครนะครับจะถามว่าตัวไหนเก่งไม่เก่งอย่างไรตอบเลยครับ บอกไม่ได้เหมือนกัน ตัวละครนะครับมีไม่เยอะ เพราะว่าเขาวางประวัติตัวละครทุกตัวไว้หมดแล้ว แล้วก็เพราะเกมนี้เพิ่งเปิดใหม่จริงๆครับ วิกิยังไม่มีเลย เป็นเกมจาก JP นะครับที่หาข้อมูลยากมาก เพราะงั้นนะครับเล่นเองลองเองครับ แล้วก็ขอจบ Review ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ชอบก็กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วย ขอบคุณครับ